สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L5018 นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นรถปี 62 เลยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะสำหรับ L5018 นะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพตัวเครื่องดีมากๆนะคะ ใหม่ใช้งานน้อยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าน่าใช้มากๆค่ะสำหรับ L5018 ตัวนี้นะคะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยเลื้อค่ะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะสำหรับ L5018 ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะลูกค้าใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะคะสำหรับ L5018 นะคะ เป็นรถปี 62 ค่ะ ลูกค้าดูตามสายเลสนะคะ ยังเป็นสีทองอยู่เลยนะคะ ตัวนี้สภาพดีมากๆค่ะสำหรับรุ่น L5018 ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 207 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ Synchro Shuttle ค่ะ สะดวกต่อการใช้งาน มาดูสีสันรอบๆคันกันเลยนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถสวยมากนี่ค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ตัวนี้ใหม่ๆเลยนะคะสำหรับ L5018 ตัวนี้มีรอยถลอกบ้างนะคะ นิดหน่อยนะคะ ลูกค้าสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็เป็นรถปี 62 ตัวนี้ราคาดีมากๆค่ะ มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้าสภาพสวยดอกเต็มนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหลังก็เช่นกันนะคะ เป็นยางเดิมคู่ตัวนะคะ เป็นยางดันลอปนะคะ ดอกเต็มนะคะ ลูกค้าสภาพสวยค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ค่ะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นรถไล่นะคะ สีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ ตามแขนยกค่ะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ดูได้เลย PTO นะคะ ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ ออกใหม่มานะคะ ลูกค้าสวยเดิมมากๆนะคะ ตัวนี้ดูด้านหลังของรถนะคะ ไม่มีรอยสนิมน้ำนะคะ ตัวนี้เป็นรถไล่เดิมๆทั้งหมดนะคะ ดูใกล้ๆกันได้เลย นี่ค่ะ สวยมากๆนะคะ มาพร้อมผาน 6 ค่ะ ตัวนี้เป็นผาน 6 Heavy Plus นะคะ ใบเต็มนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้า โครงสวยนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะสำหรับผานไถนะคะ เป็นผาน 6 คูโบต้าตาช้างนะคะ นี่ค่ะ ดูสภาพยางค่ะ ยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะสำหรับรุ่น L5018 นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อไม่มีรอยรั่วซึมแน่นอนนะคะ ตัวนี้สำหรับท่านไหนที่อยู่ไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาดูสินค้านะคะ ลูกค้าสามารถโอนจองโอนมัดจำกันได้นะคะ ตัวนี้นะคะสภาพสวยแล้วก็เป็นรถที่ปีสูงนะคะ ได้ถึงปี 2562 เลยนะคะ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดีน่าค่ะ และผาน 6 ตาช้างนะคะ ราคาอยู่ที่ 558,000 บาทเท่านั้นค่ะ 558,000 บาทนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจแต่ว่าไม่สะดวกมาดูรถนะคะ สามารถโอนมัดจำได้ถ้าถูกใจคันนี้นะคะ โอนจองมา 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ ส่งให้ถึงหน้าบ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ รถมีเล่มทะเบียนนะคะ พร้อมโอนนะคะ สนใจโทรได้เลย 0819136451 นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามานะคะ ราคานี้ก็ถูกมากๆนะคะสำหรับรถปี 62 นะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันค่ะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ